ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลและไกลโพ้นที่ดวงดาวนับไม่ถ้วนลอยอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ด้วยพระวจนะเพียงหนึ่งเดียว ฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกเวลาและชีวิตก็ถือกำเนิดขึ้น ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่คณะสตรีคริสตจักรเข็กน้อย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบ ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดคริสตจักรภาคที่ ยี่สิบ แห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยรายงานพันธกิจคณะสตรีคริสตจักรเข็กน้อยปีงบประมาณ
ราย
สองพันยี่สิบห้ารายนามคณะกรรมการสตรีมนสาวิตรี
ราย หนึ่ง
ทรงศิรินันทกุล ประธานคณะสตรี สองนาง ลลนา ทรงสวัสดิ์วงศ์ รองประธานคณะสตรีนางพรพันธ์
สาม
คีรีรัตน์นิติกุล เลขานุการคณะสตรีมนสมหมายโลกไพศาลเหรัญญิกคณะสตรี
สี่ เห
ห้า นางพัชรินทร์ขหาเหรัญญิกคณะสตรี
ผู้ช่วยวง
ฝ่ายธรรมชีวิต หก นางสุพิชยา ชาวิวัฒน์ เจ็ด มอนอภัชรา แซ่หลี แปด นางรัศมี การุณบริรักษ์ เก้า นางภรัญญา ทรงสวัสดิ์วงศ์ฝ่ายชั้นทภาระ
วง
สิบ นางธัญวารัตน์ โรจนนิต สิบเอ็ด นางใจ ชาวิวัฒน์ สิบสอง มนสุมาลี โรจนนิต สิบสาม นางรัตนา วจนะวิสิทธิ์ ฝ่ายมิตรภาพ สิบสี่ นางยุพิน ทรงสวัสดิ์วงศ์ สิบห้า นางพรสวรรค์ ทรงสวัสดิ์
วง
สิบหก นางสิริพร สืบทายาท ฝ่ายประกาศ สิบเจ็ด นางพัชรี ลีพระพร สิบแปด นางชัวแซ่หลอ สิบเก้า นางพัชนิดา ทรงสวัสดิ์วงศ์ ที่ปรึกษา อาจารย์วันเพ็ญ ทรงสวัสดิ์วงศ์ มนคาทายุทธ โรจนนิต ชมรายงานพันธกิจฝ่ายธรรมชีวิตได้เลยค่ะ กิจกรรมรีทีตคณะกรรมการสตรี กิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในกลุ่มให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อทำพันธกิจของพระเจ้า กิจกรรมชั้นเรียนสตรีในวันอาทิตย์ คณะสตรีมีเรียนในชั้นเรียนสตรีประจำ ถวายเพลงพิเศษ ทุกวันอาทิตย์เรามาฟังถ้อยคำของพระเจ้าและร่วมแบ่งปันหนุนใจเป็นพยาน เสริมสร้างสตรีซึ่งกันและกัน อบรมทีมผู้นำนมัสการพระเจ้า กิจกรรมนี้เข้าเรียนได้ทั้งคณะสตรีและทุกคณะในคริสตจักร เพื่อให้ทุกคนพัฒนาและเรียนรู้ในการนำนมัสการพระเจ้า จัดกิจกรรมวันแม่ รายงานฝ่ายมิตรภาพ เยี่ยมสมาชิก แบ่งปันอธิษฐานหนุนใจ เสริมกำลังซึ่งกันและกัน และร่วมเยี่ยมเยียนกับคริสตจักร เราได้ไปเยี่ยมเยียมและหนุนใจอธิษฐานเผื่อสมาชิกผู้เชื่อในพระเจ้า เพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกัน เพื่อให้คนที่ล้มลงและอีกคนพยุงขึ้น เราได้เยี่ยมเยียนผู้เจ็บป่วยและอธิษฐานเผื่อพวกเขา ขอการทรงรักษาและเสริมกำลังจากพระเจ้า ทุกคนได้รับการเสริมกำลังจากพันธกิจนี้ จัดกิจกรรมวันเกิดให้คณะสตรี ทุกคนดีใจและมีความสุขมากที่ได้เฉลิมวันเกิด รายงานฝ่ายชั้นทภาระ ส่งเสริมและเชิญสตรี ร่วมเข้าค่ายคณะสตรีคริสตจักรภาคที่ ยี่สิบ กิจกรรมมากมายภายในค่ายให้คณะสตรีได้เรียนและร่วม ทุกคนมีความสุขมาก ได้รับพระพรร่วมกัน ดูสิมีใครบ้างที่ได้เข้าค่าย คนที่ยิ้มและเปรมปรีคือคนที่ได้รับพระพรสูงสุด คณะสตรีทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก เราได้รับพระพรจากค่ายนี้ จัดกิจกรรมเรียน เอ ไอ เพื่อพัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยีให้ตามทันโลก เอ ไอ ล่าสุด เพื่อใช้ในการทำงานและเพิ่มรายได้ออนไลน์ กิจกรรมสอยดาววันคริสต์มาส กิจกรรมปีนี้จัดขึ้นเพื่อสมทบทุนเข้าสู่กองทุนอาคารพันธกิจสตรีหลังใหม่ รายงานฝ่ายประกาศเข้าร่วมนมัสการจุดประกาศบ้านเขียว เราได้เข้าร่วมนมัสการพระเจ้า เพื่อเสริมสร้างจุดประกาศบ้านเขียวให้เติบโต เข้าร่วมนมัสการณศาลาทำน้ำเพียงดิน ร่วมวางศิลาฤกษ์จุดประกาศตูบค้อ เราได้ถวายเพลงพิเศษ และร่วมยินดีกับจุดประกาศตูบค้อ ขอพระเจ้าอวยพรที่นี่ให้การประกาศเติบโตและมีผู้เชื่อมากมาย เพื่อนำผู้คนกลับมาทางของพระเจ้า ร่วมแสดงความยินดีกับผู้เชื่อใหม่ คริสตจักรเข็กน้อยยินดีต้อนรับทุกๆคน ส่งสตรีเข้าร่วมค่ายสร้างขึ้นเพื่อการเจริญเติบโตค่ายต่างคริสตจักรในเพชรบูรณ์ ส่งสตรีเข้าร่วมทดสอบพระคัมภีร์เขตเพชรบูรณ์และสตรีของคริสตจักรเข็กน้อยเราชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ปรบมือค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราชนะเลิศเพราะมีครูฝึกสอนที่ดีและการเรียนในชั้นเรียนทุกวันอาทิตย์ ส่งตัวแทนสตรีเข้าร่วมการประชุมสตรีชนเผ่า ร่วมต้อนรับการเยี่ยมเยียนจากอาจารย์กุ้งและทีมงานผู้รับใช้ต่างคริสตจักร จัดกิจกรรมการประกาศในชุมชน ทำดีเพื่อแม่เก็บขยะทั้งตำบลปีที่หก เราได้เก็บขยะและแจกใบปลิวเพื่อประกาศเรื่องพระเยซูตั้งแต่หน้าหมู่บ้าน ส่งสตรีเข้าร่วมการแสดงเฉลิมฉลองระบำในวันคริสต์มาส ขอขอบคุณทุกคนที่ได้ให้ความร่วมมือในพันธกิจนี้ จบการรายงานพันธกิจของคณะสตรีปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า คณะสตรีขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการถวายทรัพย์สินและเวลาของท่านในการรับใช้พระเจ้า การถวายของท่านเป็นพระพรอันล้ำค่าและเป็นกำลังสำคัญในการหนุนใจงานของพระเจ้าให้ก้าวหน้าและเกิดผล ขอพระเจ้าผู้ที่ยิ่งใหญ่อวยพรทุกๆคนให้เต็มล้นด้วยสันติสุขกำลังและพระคุณในทุกวัน ขอให้ความรักและความตั้งใจดีของท่านได้รับการตอบแทนจากพระเจ้าอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยเถิด อาเมน